คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
จ้าพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มารับชมรับฟังย้อนหลังนะคะฮานอยวันที่ห้าพฤศจิกายนหกสี่นะคะ เด่นสองกับหกวิ่งเจ็ดนะคะ เลขก็ตามตารางเนาะจ้าหกชนเจ็ดชนนะคะวันนี้สองชนนะคะ ชนหอดสามเนาะจ้าสามมานะคะ นะคะ ที่ที่บอกไว้เนาะจ้า ว่าสองสามหกเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดนะคะเน้นเน้นทุนน้อยนะคะกับหกหกเนาะจ้าเน้นไว้ นะคะมือนี้ ห้าน้อยปกติหนึ่งห้าสองนะคะหนึ่งห้าสอง บนนะคะล่างหกหกนะคะล่างหกหกนะคะแตกหกหกพี่น้องจ๋านะคะหนึ่งห้าสองก็สองวิ่งสองเข้านะคะเรามีสองหกแต่ออกห้าสองนะคะ มาออก นะคะ วี ไอ พี นะคะลืมเขียนนะคะ นะคะแตก วี ไอ พี นะคะแป๊บหนึ่งพี่น้องลืมเขียนไว้เนาะ สี่หกหกนะคะ สี่หกหกด้วยพี่น้องจ๋า วี ไอ พี เนาะจ้ะนะคะหกมาแรงมากวันนี้นะคะหกมาแห้งเนาะจ้ะนะคะ เข่าเอ่อ ล่างห้าน้อยปกติบ่พ่อเข่า วี ไอ พี บนสี่หกหกนะคะหกหกนะคะแตกหกหกนะคะ กรีดนะคะปังมากนะคะวันนี้ปังปังนะคะ เข้าวิ่งนะคะเขาวิ่งวิ่งเจ็ดวิ่งสองกับเขาเนาะจ๊ะเพราะว่าฮานอย วี ไอ พี ล่างหนึ่งเจ็ดนะคะ นะคะ เพื่อนๆจ้านะคะปังมากนะคะ เรามารับชมนะคะคลิปใหม่เลยนะคะสูตรใหม่นะคะ ตามต่อกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อนี้ปังแล้วเนาะจ้ะปังมากๆนะคะแตกหกหกนะคะพี่น้องจ้ะแตกหกหกเนาะจ้ะแต่พี่ลิ้วก็ขีดไว้ให้เนาะว่า สำหรับคนงบน้อยเน้นน่ะตัวเน้นสอง สาม หก เจ็ด เจ็ด แปด สาม แปดแล้วก็หกหกนะคะ แตกหกหกพี่น้องจ้าถ้าคนเล่นน้ำพี่ลิ้วมื่อนี้ก็แค่ห้าตัวไปกลับเนาะจ้ะ สี่ตัวไปกลับหกหกไม่ได้กลับนะคะ เข้าตามต่อกันเลยบอหลายเจ็บข้อเนาะคะ เอ่อแนวทางฮานอยนะคะแนวทางฮานอยงวดประจำวันที่หกพฤศจิกายนหกสี่นะคะเด่นแปดเด่นหกเด่นวิ่งเจ็ดนะคะ มาแล้วนะคะเจ็ดชนวันนี้แปดชนนะคะ เราก็จะจับคู่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้ามาจับคู่น้ำกันเนาะจ๊ะ เอคือเหมือแต่ทางนี้นะจ๊ะ นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหกว่ากันไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า พอหวยมันอยู่ตารางนี่เด้อพี่น้องจ้าผู้ใดเอาไปจับเองก็ได้ถ้าบ่มักให้พี่หลิวจับให้เนาะค่ะ แต่พี่หลิวจับกะเข้าทุกมือเนาะเพื่อนๆนะคะ อ่าเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ นะคะ แปดหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ ตรงซื้อบ่งามว่าถ้าพี่น้องอ่านออกก็ได้ดอกเนาะพี่น้องจ้านะสองเก้านะคะ แปดหก นะคะ แปดเก้านะคะ นะคะ ถ้าเบิ้ลมาเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าถ้าเบิ้ลมานะคะ ถ้าเบิ้ลมาก็หกหกนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ แปดแปดนะคะแต่ว่าห้าน้อยนี่แปดแปดมาดีเนาะพี่น้องจ้า เลขเบิ้ลอะสำหรับหกหกแปดแปดมาบ่อยนะคะ นะคะ มีตัวใดอีกที่บ่ท่านได้จับคู่พี่น้องจ้านะคะ หนึ่งก็มานะคะวันนี้เก่าก็มีเนาะจ้า นะคะแต่เบิ้ลน่ะ แต่ว่าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเนาะจ้า โอ้ยตัวหนังสือไหมนะคะเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะคะได้ตามนี่พี่น้องจ้านะคะ ได้ตามนี้เนาะจ้าสองกับหนึ่งบ่ได้จับเลยนะมีสองมีหนึ่งนำ นะคะ นะคะไม่อยากจับหลายตัวปันใดพี่น้องจ๋านะคะ เราอยากจับแบบปังๆไปเลยเนาะจ้า ตัวเน้นที่พี่หลิวมักแม่นบอจ้านะคะเจ็ดหกนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ เจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าก็มาบ่อยเนาะแต่ว่าส่วนมากไปมาเฉพาะกิจประมาณนี้นะคะ อ่า เก้าหนึ่งนะคะ เน้นแปดแปดเนาะจ้าเนาะบัดนี้แปดแปดเนาะจ้ามือนี้ แปดแปดเจ็ดเจ็ดนี่แหละนะคะ นะคะ นะคะ ชอบชอบหลายตัวพี่น้องจ้านะคะแต่ว่าพยายามเน้นให้เหลือน้อยตัวนะคะ นะคะขอบคุณนะคะปังมากนะคะวันนี้นะคะ นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะให้ฮานอยทุกวันนะคะ วันนี้ไม่ว่างเลยไม่ได้ให้ลาวนะคะลาวจุดธูปนะคะ จุดธูปนะคะธูปไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ท่านที่มารับชมขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่นะคะถูกฮานอยทุกทุกวันนะคะนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเอ่อเป็นเพียงแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่หวยพี่ริวจะเข้าเกือบทุกวันนะคะเพื่อนๆจะจะเข้าเกือบทุกวันนะคะนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะสวัสดีค่ะรวยๆปังๆเด้อพี่น้องจ้า